รีวิวเครื่องเล่นเทปสองหลุมนะฮะ ซี ดี แล้วก็วิทยุนะฮะยี่ห้อ Sony นะครับ ตัวนี้โมเดล CFD-W เจ็ดสิบแปด ครับเป็นเทปสองหลุมนะฮะใช้งานได้เต็มระบบทุกระบบนะฮะต่อจากโทร ต่อโทรศัพท์เพื่อเข้าอัดที่เทปได้นะฮะ ผ่านช่องไมมิกนี้นะฮะ ตอนนี้ช่องหูฟังนะครับ แจ้งตำหนินะฮะ ตรงนี้มีรอยร้าวนะครับกับรอยบุบตรงนี้นะนะครับขอกดรับได้นะฮะแจ้งตำหนิไปแล้วนะครับ สินค้าเป็นสินค้ามือสองนะฮะงดดราม่านะครับเป็นไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์บ้านเรานะครับมีสายไฟแถมให้นะครับนะฮะ มีช่องใส่ถ่านนาฬิกาตรงนี้รางถ่านสะอาดนะครับไม่ได้ลองใช้ได้แน่นอนนะฮะสภาพสวยเลยนะครับ สินค้ามีรอยบ้างนะครับสินค้ามือสองงดดราม่านะครับแล้วก็แจ้งตำหนิก็คือตรงบุบตรงนี้นะฮะ นะครับ เริ่มเลยนะฮะรีวิว power นะครับตรงนี้มาที่โหมด ซี ดี ซี ดี เป็นระบบถาดรองนะฮะ นะครับ ซี ดี รองรับ Audio ซี ดี นะครับไม่ได้รองรับ บี สาม นะครับ ไฟหน้าจอติดปกตินะฮะพวกนี้เป็นฟังก์ชันนะฮะตัวนี้เป็น Sleep ตัวนี้เป็นโปรแกรม ซี ดี นะครับ Mono Stereo นะครับ ปุ่ม Mono Stereo นะ ซี ดี อ่านปกตินะครับ แผ่นที่มีรอยมากอาจจะอ่านช้าหน่อยนะฮะ ฝั่งนี้ volume นะครับ เดี๋ยวทดสอบอัดนะเดี๋ยวผมจะอัดจาก ซี ดี ลงเทปนะเครื่องนี้อัดจาก ซี ดี ลงเทปอัดจากเทปสู่เทปอาจจะ โทรศัพท์หรืออุปกรณ์ภายนอกเนี่ยต่อเพื่ออัดลงเทปได้นะครับกด play บน record นะฮะ ผมขออนุญาต next track track สี่นะครับ จะเปิดเต็มเพลงไม่ได้นะครับติดลิขสิทธิ์นะครับ เครื่องนี้มีนาฬิกาปลุกนะตั้งปลุกได้นะคล็อกนะฮะนะครับ แล้วก็ตั้ง sleep ได้นะครับตั้งปิดได้ตั้งเปิดได้ ตั้งปลุกได้ตั้งปิดได้นะฮะ อ๋อโทษทีอันนี้เป็นปุ่ม sleep นะฮะ ขออนุญาตเริ่มใหม่นะครับ หูหิ้วสภาพดีนะครับเสาวิทยุสภาพดีนะฮะ ตอนนี้กำลังอัดจาก ซี ดี ลงเทปนะครับ อ่าทดสอบฟังดูนะฮะเทปนะครับอันนี้ยัง ซี ดี วิทยุเทปนะครับ นี่กอซ้ายกอขวาได้ปกติทุกอย่างนะฮะเต็มระบบเลย นะฮะที่อัดจาก ซี ดี เมื่อกี้นะครับอ่านมาไงเสียงออกมาอย่างนั้นเลยนะครับ นะฮะ ต่อไปวิทยุนะฮะตรงกลางนะครับ
แฟนคนอื่นได้ดี
กดอีกรอบจะเป็น เอ เอ็ม นะครับ
รองเท้าส้นสูง
เอเอ็ม รับได้ปกติเลย เอฟ เอ็ม นะครับ เอฟ เอ็ม ถึงคลื่น เก้าสิบ เมกะเฮิรตซ์นะครับ เป็นคลื่นสั้นนะฮะบ้านเรานะฮะ
Bullyism, yes.
เดี๋ยวทดสอบอัดจากวิทยุลงเทปนะ
Bully, 霸凌。
So Ba Ling sounds
ครับ Play Record เหมือนเดิมนะครับ
a little bit like
โทษทีมือไป โดน
that that has happened.
นะฮะ
So Ba means like a tyrant or a despot, or in old China, a feudal lord, and Ling is to
อ่าทดสอบฟังดูนะฮะที่อัดจากวิทยุนะครับ
Ba Ling sounds
นี่ ฮะที่อัดจากวิทยุเมื่อกี้นะครับ
a little bit like bully.
ต่อไปจะอาจจะอุปกรณ์ภายนอกนะลูกค้าสามารถต่อจากมือถือนะเปิด YouTube นะนะครับผ่านช่อง เอ ยู เอ็กซ์ นี้นะครับ สาย เอ ยู เอ็กซ์ เจ ยู เอ็กซ์ สามจุดห้า นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดจากเครื่องนี้ฮะต้องอยู่ในโหมดเทปนะครับเพราะเราจะอัดลงเทปนะครับ ขออนุญาตเช็คอันนี้แป๊บนึงนะครับ แล้วก็จะเริ่มจากการเสียบที่รูไมค์มิกนะฮะแล้วก็เพิ่มเปิดจากเพื่อจากเครื่องนี้ลูกค้าก็เปิดจาก โทรศัพท์เปิด YouTube นะแล้วก็เปิดวอลลุ่มตรงนี้
มันและฮา
นะฮะ
ในประเทศไทย
ตัวนี้เป็นระบบโมโนของตัวนี้มันก็เลยเสียงออกแค่นี้นะฮะแล้วกด Play บน Record ดู
เคชิวแคสเซิลไทยแลนด์
จะอัดจากอุปกรณ์ภายนอกนะฮะ
ทุกวันอาทิตย์เวลา
ลูกค้าดู
สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที
สามารถอัดจากโทรศัพท์เพื่อลงเทปนี้ได้เลยนะ
ทางช่องเจ็ดเอชดี ห้ามพลาด
ต่อผ่านสายอย่างนี้นะครับ
Maximum Hit Music Station รวมเพลงฮิตเพลงดังฟังเพราะตลอดวันที่ Good Time Radio แปดสิบแปดจุดห้า
อยู่ในโหมดเทปนะครับ แล้วกด Play บน Record นะครับ สามารถควบคุมเสียงจากตรงนี้ได้หรือว่าอุปกรณ์เราก็ได้นะฮะ
และวันนี้ก็รอติดตามกันด้วยนะครับคุณผู้ฟังกับประเด็นที่กำลังหาความจริง
อ่าเดี๋ยวทดสอบฟังนะครับ อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตถอดออกนะครับ ลองฟังนะฮะที่อัดจากอุปกรณ์ภายนอกเมื่อกี้นะครับ
Sounds a little bit like bully.
เคชิวแคสเซิลไทยแลนด์
นี่ฮะที่อัดจากอุปกรณ์ภายนอกเมื่อกี้นะครับ
ทุกวันอาทิตย์เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที
นะฮะผ่านช่องไมค์มิกนี้นะฮะอย่าลืมเปิดวอลลุ่มมันด้วยนะครับ
ทางช่องเจ็ดเอชดี ห้ามพลาด
Maximum Hit Music Station รวมเพลงฮิต
อยู่ในโหมดเทปนะครับเหมือนที่ดูให้เมื่อกี้นะ
เพลงดัง ฟังเพราะ
อ่าต่อไปอาจจะเทปสู่เทปนะครับเปิดจากฝั่งนี้กดอัดฝั่งนี้นะครับ
涙の瞳でじっと見つめてた。悲しかったあの時のあの白い月だよ。
อ่าเดี๋ยวลองฟังดูนะครับที่อัดจากเทปนะครับตรงนี้เช็ดออกได้นะเดี๋ยวผมเช็ดให้นะครับ
悲しかったあの時の
นี่ฮะที่อัดจากเทปสู่เทปนะครับ
あの白い月
อ่านะฮะเสียงดีเลยนะครับ ตัวนี้สายพานไม่หย่อนไม่ยานก่อหน้าก่อหลังได้เต็มระบบเลยนะครับ เดี๋ยวทดสอบฟังหลุม A นะครับ คอซ้ายนะฮะ คอขวานะครับได้หมดนะครับ ต่อไฟเป็นหลุมสองนะครับ เสียงเท่ากันหมดนะ ชัดเจนชัดแจ๋วเลยนะ คอซ้ายนะฮะคอขวานะครับ ได้หมดเลย
ません。猫のかわいさ。
เสียงใสเสียงแจ๋วมากนะฮะ โอเคนะครับ ขอจบการรีวิวนะครับ ขอบคุณครับ